ตอนนี้ผมอยู่ที่พาวิลเลียนซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อนๆ วันนี้คนเยอะมากต้องต่อคิวยาวเลยครับ แต่ต่อคิวประมาณ 30 นาที ผนังเหมือนใช้ลายเหมือนรอยแตกของหินธรรมชาติเลยครับ เข้ามาด้านในก็เปลี่ยนบรรยากาศเลยเป็นโทนไม้อุ่นและละเอียดมาก
Design a lot. The ocean. And I'm
นี่น่าจะเป็นแพทเทิร์นเลขาคณิตแบบอิสลาม
always been inspired my father's an architect, my mother's, and I love the symbolism of those windows that they allow natural light,
ครับเพื่อนๆอันนี้ ผนังพังแผง เป็นจอ LED ที่มีจุดเล็กเต็มไปหมด
relation between
มันเหมือนเป็นข้อมูลอะไรสักอย่างครับ
light and shadow, negative and positive.
แต่ผมชอบ
Visiting those traditional cities around the Middle East, like Damascus at that time, and Turkey and Egypt, and
แบบนี้เลย ออกมาก็เป็นส่วนพื้นที่ระหว่างอาคาร
into the circular windows, the window to the fields.
อยู่ที่ซาอุพาวิลเลียนนะครับ ตอนนี้สวยมาก อันนี้เปลือกอาคารนะครับ ก็จะดีไซน์แบบเปลือกเหมือนหินแตกเหมือนทะเลทรายนะครับ เป็นสีธีมแบบอาคารแถบตะวันออกกลางนะครับ
開けていただきお願いします。
อันนี้นิทรรศการที่2ของพาวิลเลียนครับ อันนี้ก็คือระบบอากาศแบบดั้งเดิมของอาคารภายในซาอุ มันอ่านว่าอะไรนะไออิซาโอเอซิส โอเอซิสที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์อดีตถึงปัจจุบันเมืองต่างๆ อันนี้เรืออาหรับโบราณดูดีเลย เรือแบบนี้เรียกว่าโดเลย
ไม่
โปรตีน
โปรตีน
อ๋อ โปรตีนเกี่ยวกับอาหาร
กับสัตว์ใช้
อันนี้ผนังโดยรอบห้องมีลายเหมือนปะการังเพื่อนๆ
Increase the speed of the coral restoration process. These forms are implanted with harvest.
ห้องต่อไปก็จะเป็นฉายภาพหน้าจอเสนอ จอเล็กๆก็จะแสดงเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เมืองอนาคตที่ชื่อว่านีโอม เขาบอกว่าจะเป็นเมืองใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ตอนเหนือของซาอุ นีโอมจะเป็นต้นแบบเมืองอัจฉริยะใช้พลังงานใหม่ทั้งหมด อันนี้โครงการเดอะไลน์ครับเพื่อนๆ ออกแบบเมืองให้เป็นเส้นตรงยาวกว่า 150-170 กิโลเมตร แต่ผมได้ยินว่าโครงการเดอะไลน์จริงลดขนาดลงไปเยอะเลยครับ ออกมาก็จะเป็นแนวนิทรรศการโซนขายเสื้อผ้า มีชาด้วย ได้ยินว่าชานี้ใส่เครื่องเทศหวานๆ แต่แบบดั้งเดิมก็ไม่หวานก็มีครับ แต่ถ่ายตรงนี้ก็สวย เดี๋ยวขึ้นข้างบนถ่ายรูปดีกว่าเพื่อนๆ ข้างบนก็จะเป็นสวนดาดฟ้าเพื่อนๆ
เราต้องหาถ่ายด้านล่างอะไม่แดดหมดมันจะ เขาเรียกว่าจะไม่ได้
ใช่
แสงไม้
แป๊บเดียวเย็น
เออ
ถ่ายตรงเดินไปเรื่อยๆ
มันโดนแดด
ด้านซ้ายก็เป็นที่นั่งแต่หญ้าแห้ง คนน่าจะนั่งทับกันเยอะ
มีชิปไปนั่งที่พัก
12 กิโล
ใช่เดินตั้งเช้า เดินจนเหนื่อย
มีอาคารจานบินอยู่นี่
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรออ๋อมันสวยตอนกลางวันนี่หว่า
ใช่ กลางคืนกันอีกแบบหนึ่ง
อยู่ตรงข้าม
Japan Pavilion
อ๋ออยู่ทางเข้า
ตรงนี้เหมือนคนขึ้นไปดูวิวเลยครับ จุดชมวิวลงทะเล
By using an umbrella. Please be mindful not to bump into those around you.
อันนี้พาวิลเลียนโปรตุเกสครับ จะมีคนเล่นดนตรีระเบียงด้านบน เปลือกอาคารเหมือนเป็นเชือกขึงลงมาเยอะๆเลยครับ แปลกตาดี สวยอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเข้าของประเทศเติร์กเมนิสถานก่อน เห็นมาปุ๊บเข้าเลยครับ
The embodiment of wisdom and innovation.
ประเทศนี้อยู่เหนืออิหร่าน
When masses gather around one table,
แต่เหมือน ใกล้เคียงเกาหลีเหนือที่
the Great Tool's vision has become reality under the leadership of the national leader of the Turkmen people, Hero Arkadag.
ตั้งเอเชียกลาง
With its legendary Ahal Teke horses. Only look to the noble guardian of the Turkmen people, the Alabai. Built through the profound wisdom and dedication of the national leader of the Turkmen people, Hero.
เมืองที่ตึกทั้งหมดทาสีขาว
Those who seek to witness a city of happiness, prosperity, and harmonious progress.
ตามคำสั่งของประธานาธิบดี ออกมาแล้วขึ้นชั้น2ต่อเพื่อนๆ ชั้นล่างก็เป็นของที่ระลึก อันนี้ก็โชว์โมเดลรถไฟ กับพวกอุตสาหกรรมต่างๆ ประเทศแถบนี้เด่นเรื่องโพมเลย อันนี้น่าจะแร่ในประเทศครับเพื่อนๆ อันนี้หมามีหมาประจำประเทศแล้วก็โชว์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ น่ารักครับ อันนี้รูปท่านประธานาธิบดีครับ
จีนนี่ไอเนี้ยก็ work life เป็นอนาคต future of life อ่ะ
อ๋ อ น่า
พี่เห็น
เข้า
พี่ดูไอเนี่ย อยากไปจีน
แต่จีนน่าจะใหญ่มากอลังการ เน้นอลังการ แต่ฟิวเจอร์ข้างในมีอะไรครับ
เป็นแบบรูปพูดถึงชีวิตปัจจุบันแล้วก็ AI
อ๋อ AI มากเลย ค่ำแล้วคนยังเยอะมาก
เฮ้ยเราเดินมาไหนเนี่ย
อันนี้เดินเกือบเข้าอาคารผิด
เราไม่ได้อยากขึ้นไป
อาคารนี้สวยๆเล่นกับแสงอาคารด้วยแสง กันดั้มมันจะอยู่ทางทิศตะวันตกของงาน ทางนู้นเพื่อนๆใกล้ถึงแล้ว ข้างๆโดมที่พี่จากไก่เข้า ตอนนี้แยกกันไปเข้าคนละพาวิลเลียน กันดั้มนะครับ มันจะมีแสงกับควันออกแสดง เพื่อนๆโซนกันดั้มนะครับ ตอนนี้ เรามาถึงแล้วโซน กันดั้มเดี๋ยวนั่งรอรุ่นพี่แป๊บนึงนะครับอลังการมาก เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าออสเตรเลียนะครับ ตู้กดน้ำในงานสแกนเท่านั้นอดกินครับ ตรงนู้นมีจุดพลุด้วยทุกคน เวลาใกล้ทุ่มครึ่งรอคิวเข้าพาวิลเลียน ของออสเตรเลียนี้ผมอ่านข้อมูลมารูปทรงอาคารมันแนวคิดจากต้นยูคาลิปตัสโครงสร้างคล้ายดอกอะไรนะดอกกำนัดหรือเปล่า แนวคิดก็พลังงานธรรมชาติ ภายในเพื่อนๆพาวิลเลียน ผ่านป่าจำลองน้ำตกเสียงธรรมชาติ อันนี้ก็สภาพดินหินที่นู่นที่เป็นดินแดง มีจอฉายภาพด้านบน แล้วก็จะมีจอโดยรอบบนถึงล่าง ภาพธรรมชาติของออสเตรเลีย ออกมาพอดีผมคิดว่านิทรรศการแสดงน้อยนิด มีแค่ห้องธรรมชาติกับห้องฉายภาพ มีหน้าคิวเลยจองง่ายมาก คนเข้าที่อื่นมันเด่นกว่า แต่ผมชอบผิวอาคารกับแสดงป่าธรรมชาติมาก น่าเสียดายน่าจะมีเยอะกว่านี้ จัดแสดงบินโดรนตรงนี้นะครับเพื่อนๆ คนแน่นครับใกล้2 ทุ่มแล้ว เสียดายไม่ได้เข้าจีนไม่งั้นไม่ทัน ตรงนี้ก็จะเป็นนิทรรศการองค์กรระดับโลก พาวิลเลียนอาหรับเอมิเรตส์ ผมอ่านมาได้แนวคิดจากต้นอิมพลัม โชว์นวัตกรรมอนาคตกับอนาคตเก่า
แต่มันน่าจะ
เข้าได้เลย ประเทศที่7
นี่ไง
อันนี้เหยือกแบบอาหรับสวยอีกแบบ อันนี้น่าจะโมเดลป้อมเก่า อันนี้โซล่าเพื่อนๆ มันจะเป็นจอ LED ปรับเอียงไปมา ผสมแผงพลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้มันพับได้
เออใช่มีโซลาร์เซลล์
นี่ข้างนอกพาวิลเลียนครับเพื่อนๆ อันนี้อาคารรูปจานบินครับ ถึงแล้วไอคอนที่นี่ ฉายภาพแนวคิดสิ่งแวดล้อมกับเทคโนโลยีอนาคตวนไปครับ
The world is constantly evolving, and we must be its architects. It all starts from a technology space that will synergize with life.
แถวโคตรใหญ่
แบบใหญ่ข้างในไม่ค่อยมีอะไร
ร้าน
ข้างในก็มีสองห้อง ถ้าไม่นับร้านอาหาร แต่ประเทศเติร์กน่าสนใจมาก มีสิ่งที่ไม่เห็นเยอะมากเลย อาคารนี้เหมือนอาคารต่างดาวเลยครับ อันนี้การแสดงกลางสระกับน้ำพุเลย กลับแล้วครับทุกคน คนขึ้นรถไฟเยอะมากต้องเบียดไปทีละนิด เจอกันพรุ่งนี้ติดตามนะครับเพื่อนๆเที่ยวโอซาก้านอนแล้วครับ ออกข้างนอกดีกว่าครับ โอเคครับน่าจะมีที่เที่ยวอยู่ มีสวนข้างล่างครับทุกคน อันนี้วิวจาก โอเมดะสกายนะครับ